วิธีการใส่ซิมนะครับ ให้เราสังเกตที่มุมขวานะครับ หรือมุมที่มันตัด ด้านขวาให้มันอยู่ด้านขวาแบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ด้านล่างนะครับ จับให้มันอยู่ด้านล่าง แล้วก็อยู่มุมขวาแบบนี้นะครับ อ่าคือว่าตัวนี้มันจะใส่ ซิมเนี่ยไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ อ่าพอเราจับมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ให้เราใส่เข้าไป ด้านใต้ของเครื่องได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ตรงข้างๆก็จะมีรูปบอกนะครับ ว่าให้เราจับซิมแบบไหนนะเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีรูปบอกให้เราจับซิมแบบไหนนะครับ แล้วก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ โดยโดยตอนใส่นะครับ พยายามใส่ให้ปลายปลายมันเข้าไปก่อนนะครับ พอพอปลายปลายมันเข้าไปก่อนแล้วทีเนี้ย ตัวซิมมันจะอยู่แล้ว นะครับ ตัวซิมมันจะอยู่ในทรงนั้นแล้วแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะฮะ อ่าพออยู่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้มือดันเข้าไปต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะเราก็ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ อ่า ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ อืมแบบนี้นะครับ ถ้าไม่สุดเนี่ยหน้าหน้าสัมผัสทองเหลืองเนี่ยมันจะไม่ไม่สัมผัสกับตัวเครื่อง นะครับ มันจะทำให้เวลาเราเปิดใช้งานแล้วมันจะไม่มีสัญญาณนะครับ เราต้องดันเข้าไปให้สุดแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ โอเค หลังจากใส่งานใส่ซิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการปิดฝาได้เลยนะครับ แล้วก็ ลองทดสอบการใช้งานดูนะครับ ถัดมาเราก็มาเสียบปลั๊กไฟครับผม แล้วเราก็ทำการรอครับ โอเคสำหรับตัวเครื่องนะครับ ให้เรารอจนกว่าตัวเครื่องจะมีไฟแบบนี้นะครับ ไฟอันที่หนึ่งไฟอันที่สองและไฟอันสุดท้ายครับ ผมแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อใช้งานได้ทันทีครับผม โดยชื่อ WiFi นะครับจะขึ้นต้นด้วย ซี พี อี นะครับแบบนี้นะฮะ ซี จี ซี พี อี แล้วก็จะเป็นเลขของแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน password เนี่ยให้เราใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้เลยนะครับ แล้วกดเชื่อมต่อครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อไปเราก็จะมาทดสอบความเร็วกันนะครับ สรุปผลโดยรวมนะครับ ก็ในส่วนของการดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมกนะครับ แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะครับ latency นะครับ จะวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบหก millisec นะครับ และในส่วนของการใช้งาน browsing นะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เราไปอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ส่วนการเล่นสตรีมมิ่งเนี่ย โอ้โห ลื่นๆเลยนะฮะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ